ห้า สี่ สาม สอง เรียบร้อย <laughs> เท่าไหร่ <gasps> ยัง โอ้หนึ่งจุดหก เกือบไปแล้วไหมล่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox Map Pet Simulator X นะครับ เย้ ซึ่งก็ครั้งนี้ก็สัปดาห์นี้เขาไม่มีอัปเดตเนาะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามี Quest X อยู่สามใบนะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยผมอีก account นึงได้ได้ point มาก็เลยเอามาแลก มี ห้า ใบแล้วขายไปหมดแหละ แล้วก็ผมก็ได้ไปซื้อสัตว์ตัวใหม่มา เพื่อแบบเก็บไว้เป็นเหมือนแบบเป็นให้ให้ให้มันได้ไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับ เอิ่มตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เจ้า Pet Equip Slot เพิ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ได้ซื้อ Crystal Dog มาแล้วก็เป็น Party Penguin อันนี้น่าจะสอง billion อันนี้น่าจะร้อย million มั้งจำไม่ได้ แล้วอันนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน น่าจะแค่นี้แหละมั้ง แล้วก็ผมก็มีเงินไว้สิบห้า billion แล้วก็ตรงนี้ผมไปซื้อโฮโลแกรมมานะครับ เป็น hologram shark มั้งนะ ใช่ไหม แล้วก็เอิมน่าจะมีแค่นี้แหละครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Dark Matter ของเรามานั่นแหละ งั้นก็อันดับแรกดีๆประคองกันเลย <laughs> โอเค เรียบร้อย ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเรามาดูตรง Quest Shop ของเราตรงนี้เราจะมี point ทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็อันนี้ Hoverboard ผมกะจะไม่ซื้อนะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว อันนี้ไม่ซื้อแน่นอน อันนี้ก็ไม่ซื้อหรอก เพราะเรามีอยู่แล้ว เอิม Pet Storage ก็คือเราก็มีเยอะอยู่แล้วอะ Pet Slot ก็คือมันใช้ point เยอะไป แล้วก็อันนี้ความจริงได้นะ สองพัน point แต่มันได้แค่ หนึ่งจุดสอง billion นะครับ มันได้ หนึ่งจุดสอง billion แต่อันเนี้ยแค่ สี่ร้อย point แต่ว่าได้ตั้ง สอง billion ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า billion ไปแล้วอะ่ะ ก็ก็คือมันมันเหมือนดีกว่านะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเรากะความจริงผมกะจะสะสมเยอะๆ แล้วก็ซื้อทีเดียวเราก็ไปขายเลย แต่ว่าคือไหนๆมันก็ไม่มีอัปเดตนะครับ ผมจะซื้อสักอันนึง แล้วลองเอาไปขายแล้วกัน ดูซิว่าจะได้ราคาดีเท่าไหร่ โอ้มีคนกำลัง bid มันอยู่ หนึ่งจุดหก billion ราคาตอนนี้มัน หนึ่งจุดสามจะถึง หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็ราคาพอๆเดิมนะครับ โอเค งั้นเราลองเอามาใส่สัก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ไม่ได้เราลอง หนึ่งจุดห้า billion นะครับ ถ้าเกิดว่าขายไม่ได้เราค่อยเอาไป bid ละกัน แต่ถ้า bid เซิร์ฟนี้คงไม่เหมาะ เพราะว่า หนึ่งจุดหก billion เขาไม่เอา ฉะนั้นก็เราเตรียมย้ายเซิร์ฟได้เลยแหละ เราควรที่จะย้ายเซิร์ฟไปอันที่มันมี quest egg เหมือนเหมือนของเรานะ มีเยอะดีแล้วก็หาเซิร์ฟได้ง่ายครับ โอเค เซิร์ฟนี้คนนี้ขายสอง billion นะครับ ตัวนี้ไม่มี โอ้ อันนี้ หนึ่งจุดเก้า โอ้ คนนี้ หนึ่งจุดห้า billion น่าซื้อแฮะ แต่มันแพงอะ โอเค แค่นี้ทิ้งไว้ก่อน ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี งั้นเราคงต้องเอาบูตรงนี้ ถ้าไม่ได้เราจะต้องเอาไป bid แล้วกันนะครับ โอเค อันดับแรกมาสัก หนึ่งจุดห้า โอ้ สี่จุดห้า เลยโธ่ หนึ่งจุดห้า billion นะครับ โอเค ดูสิว่าเขาจะซื้อไหม ถ้าเกิดเขาไม่ซื้อเราก็ค่อยเอาไป bid นะครับ เหมือนไม่มีคนซื้อเลยอะ่ะ งั้นเราลองเอาไป bid แล้วกันนะครับ โอเค มา list เพชรเจ้าตัวนี้ หนึ่ง diamond เหมือนเดิม ไป ชึบ ไหนดูซิว่าเขาจะ bid กันเท่าไหร่ เราควรที่จะหาพื้นที่ครับสำหรับยืน อย่างเช่นตรงนี้ ลง โอเค ตอนนี้มันเริ่มแล้วครับ ดูซิว่าเขาจะ bid กันเท่าไหร่ หนึ่ง gem ก็มา ห้า gem ร้อย million โอ้โห อย่างนี้ขาดทุนยับเยินเลย ถ้า ถ้า โอเค โอเค หนึ่ง billion มา มันไม่ใช่จบแค่หนึ่ง billion นะ ไม่งั้นเราขาดทุนยับเยินแน่นอนกำลังจะพูดพอดีเลยว่าถ้าหนึ่งร้อย million ก็คือเราไม่เราขาดทุนด้วย เพราะว่าหนึ่งร้อย million เนี่ยก็คือ เราเสียร้อย million ในการ bid แล้วก็โดนหักหักอีก <laughs> โอเค ตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง น่าจะจบอยู่แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง อ๋อ โอเค หนึ่งจุดสอง เร็ว มันต้องเพิ่ม ขอสักแบบ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ได้ไหม หรือว่ามันจะหยุดอยู่แค่นี้ เพราะว่า อ๋อ โอเค หนึ่งจุดสาม มาแล้ว โอเค หนึ่งจุดสามเจ็ด ถึง หนึ่งจุดหกแปด ครับ เป็นราคาประมูล โอเค นู่น หนึ่งจุดห้า โอเค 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 เยี่ยม เยี่ยม มันมี quest อีกอันหนึ่งมารอ โอเค อันนี้ไม่น่ามีใครเอาแล้วแหละ ไหนดูซิเราจะได้เท่าไหร่ โอ้ หนึ่งจุดห้าห้า โอเค โอเค เยี่ยม ไปไหนต่อ มีอะไรอีกไหม หรือไม่มีแล้ว จบแค่นี้เหรอมั้ง ห้า สี่ สาม สอง เรียบร้อย <laughs> เท่าไหร่ <gasps> ยัง โอ้ หนึ่งจุดหก เกือบไปแล้วไหมล่ะ คนนั้นน่ะเกือบ เกือบ bid ไม่ทันแล้วครับ โอ้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย เราได้ หนึ่งจุดห้าสอง ถ้าหัก หนึ่งร้อย million ก็เป็น หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ โอเคเลย อย่างน้อยก็คือซื้อมาก็โอเคอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เยอะๆ เก็บ โอ้ อันนั้นเขา bid เท่าไหร่ หนึ่ง <laughs> หนึ่งเหมือนเดิม โอเค โอเค เดี๋ยวเรา เอาเงินสักหนึ่ง billion ที่เราได้มาเนี่ยเอาไปเก็บแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมกะจะสะสม quest egg เยอะๆ แล้วเสร็จแล้วก็เราค่อยเอาไปแลก แล้วพออีเวนต์หมด พอพออีเวนต์มันหมดนะครับ เราก็เราก็จะได้เอาไปขาย แล้วราคามันก็จะขึ้นนะครับ โอเค ดูเหมือนเขาจะขายอยู่แค่สิบ million คนนี้มาทีหนึ่งหนึ่ง billion ละหนึ่งจุดศูนย์ห้าครับ โอเคหนึ่งจุดหนึ่งละ ถ้าเกิดว่ามันเกินหนึ่งจุดสองผมไม่เอาละกัน โอเค เอาดีไหม หรือว่าคนเขาเงินหมดแล้ว ถ้าหนึ่งจุดหนึ่งก็ได้นะ เอา bid ดิ โอเค bid เลย bid แล้ว ไม่มีใครเอาแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็จะได้แล้วก็เอาเอาไปขายต่อเซิร์ฟอื่นดีกว่า กำ <gasps> ลังจะได้แล้วกำลังจะได้ของกำลังจะได้หนึ่งจุดสามผมไม่เอาแล้ว โอเค โอเค ตอนนี้เราอยู่กันใน hardcore mode นะครับ ซึ่งก็ hardcore mode ก็ hard จริงแหละ เพราะว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่แค่ ห้าพัน กว่า การเบรกอันเดียวก็คือมันได้แค่เนี้ย แค่เป็นร้อยหลักร้อยเองครับ คือมันน้อยแบบน้อยมากอะ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้น้อยน้อยขนาดนี้ แล้วคือ เนี่ย ได้แค่ตอนนี้เราฟาร์มมานานมากได้เป็นพัน แล้วอันนี้ต้องใช้ เก้าหมื่นห้าพัน ถึงจะไปได้ เราต้องพึ่ง daycare อย่างเดียวแล้วแหละ เพราะ daycare มันน่าจะเพิ่มให้เพิ่มให้เยอะอยู่นะ โอเค งั้นเรา <laughs> โอ้ มีอันนี้ ก็ถ้าถามผมว่าตอนไอ้ตรง tech tech coin tech coin แบบระดับ hardcore เอามาได้ยังไงเยอะๆ ก็มีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่ง daycare ครับสองก็น่าจะเป็นรางวัลตรง gift ตรงนี้แหละ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเป็นหีบอันใหญ่เป็นอะไรนะ steampunk chest แล้วพอเราได้ steampunk chest มาแล้วเนี่ย แล้วก็แล้วพอเราได้เงินประมาณ สองจุดสองห้า billion นะครับ แล้วก็เอาไปซื้อเป็นพวก เราเราไปซื้อเป็น area เป็นเป็นหีบอันใหญ่อีกอันนึง ซึ่งอันเนี้ยมันจะสบายแล้ว เพราะการพังอันครั้งหนึ่งมันได้เป็นเป็น billion ฉะนั้นมันก็จะพังง่ายครับ ก็คือแบบตอนแรกก็จะลำบากหน่อย แต่อันอันนี้น่าจะลำบากยิ่งกว่า <laughs> กว่าจะได้มาอันนึงนี่แบบ โอ้ นานมาก เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวรอรอรอ gift แล้วกันนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาที โอเค ฟาร์มมาเรื่อยๆกำลังจะได้แล้ว ตอนนี้เราได้อยู่ประมาณ เออสี่หมื่นนะครับ สี่หมื่นเออ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้อีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเปิด gift ดู ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะ มา อ้าว อันนี้ล่ะ <gasps> โอ้ ได้แสนเป็นแสนเลย โอเค สิ่งที่เราต้องพึ่งเนี่ยแหละ ต้องพึ่ง gift กับ daycare ครับ ถึงจะได้เนี่ยของดีเลย โอ้โห เรียบร้อยเลย เยอะมากครับ โอเค ทีนี้แล้วก็ โอ้โห ห้าแสน ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีสองแสนครับ ต้องใช้ห้าแสนสองหมื่นห้าพันโอเค เราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ หรือจะรอ gift อีก โอ้โห สี่นาทีครึ่ง โอ้ what โอเค ผมว่าอันนี้ถ้าเราฟาร์มง่ายกว่า เพราะฟาร์มทีนึงน่าจะได้เยอะอยู่ เนี่ย พวก พวกหีบอันเนี้ย ได้เยอะแบบ เยอะ เยอะมากเลยแหละ โอ้โห ยิ่งฟาร์มตรงนั้นคือยิ่งได้เยอะอะ ฟาร์มมันเจ้านี้ก่อน โอเค โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถไปซื้อของตรงนั้นได้แล้ว วู้โอ้ไม่นะเพื่อน เพื่อนเขาแย่ง ของตรงนั้นไป พวกหีบของเรา หีบ มา ลงมา นั่นแหละ โห ได้ทีนึงก็แสนครับ โอเคมันเดี๋ยวเราผมพะฟาร์มตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปตรงที่ไหนนะ Pixel World ใช่ไหม Pixel World ครับ โอเค เบรกทุกอย่างตรงนี้ โอเค ชึบ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตรง Pixel World ต้องไป The Void ใช่ไหม โอเค ต้องปลดล็อก สิบห้าล้าน ว้าว สิบห้าล้าน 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 ตอนนี้เรามีแค่ล้านเดียว โธ่ ผมว่าตรงนี้เราเราไม่ควรที่จะพังอย่างยิ่งเลย เราควรที่จะไปทำไอ้ตรง ตรง ตรงหีบอันใหญ่มากกว่านะครับ ตรงไหนนะ ตรงนี้ Axolotl Cave โอเค เอ้า เพื่อน เหมือนเพื่อนเขาแย่งไป โอเค น่า โอเค มาแล้ว เพื่อนอาจจะไม่ได้แย่งนะ แต่ว่าเราอาจจะ เราอาจจะมาเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า โอเค โอเค อันนี้ได้ประมาณห้าแสนนะครับ งั้นก็โอเค วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ซึ่งก็มันมันไม่ค่อยมีอัปเดต ผมก็เลยไม่ค่อยมีอะไรทำในเกมนี้เนาะ แต่ก็คืออย่างน้อยก็จะจะได้รู้ว่าตอนนี้เพชรเป็นอาการอัปเดตเพชรซิมนะครับ ว่าผมผมผมเล่นไปถึงไหนแล้ว โอเค งั้นก็คลิปนี้ผมปิดจบไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ